ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ใจกลางความเจริญเลยนะครับอยู่ใจกลาง หมู่บ้านโครงการบ้านจัดสรรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมนะครับทางเข้านะครับที่ดินนะฮะ ที่ต้องการที่จะขายนะครับจากตรงนี้ออกไปถนน หมายเลข 3079 นะครับ เส้นนิคมอุตสาหกรรม 304 ไปยังอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับเขาออกไปประมาณ 300 เมตรเท่านั้นนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับเป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะครับทางเข้าทางออกอยู่ตรงเนี่ยห่างไปประมาณ 20 เมตรนะครับอยู่ตรงซ้ายมือนะครับเป็นทางเข้าทางออกของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับตรงนี้นะครับที่ดินที่ต้องการที่จะขายก็คือ แปลงนี้นะครับ นี่ตรงหญ้าเขียวๆนี่เลยนะครับ เรามองเห็นหลังคาโครงการบ้านจัดสรรอีกหนึ่งโครงการนะครับอยู่ท้ายแปลงนะครับ ฝั่งนี้นะครับไปนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับฝั่ง IP7 นะครับตรงนี้นะครับเข้าไปบริษัทเทมมะแล้วก็หลายๆบริษัทนะครับ YTech YS Tech นะครับตรงนี้นะครับเข้าไปได้นะฮะแล้วก็ Canon นะครับก็ใช้เส้นทาง นี้นะครับโคอิโตะนะครับก็ใช้เส้นทางนี้นะครับช่วง เย็นและก็ช่วงเช้านะครับ พื้นที่ถนนเส้นนี้ครับรถติดนะครับมีพนักงานเข้าออกเป็นจำนวนมากนะครับตรงนี้นะฮะ สี่เหลี่ยมสวยนะครับหน้ากว้างประมาณ 90 เมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวลงไปตามแนว รูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับที่เราเห็นหลังคาตรงนี้นะครับก็เป็น โรงงานนะครับ โรงงานที่ทำเกี่ยวกับพวกแพคเกจจิ้งนะฮะตรงนี้นะครับพื้นที่ด้านนี้นะครับก็เป็น พื้นที่ของโครงการ หมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะครับที่เขาซื้อไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ต้องการที่จะขายครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้างเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ราคาไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับตรงนี้นะครับ 1,500,000 บาทนะครับต่อรองได้นะฮะ ติดถนนคอนกรีตเส้นทางลัดไปนิคมอุตสาหกรรม 304 แล้วก็เส้นทางลัดไปด้านหน้า ถนนหมายเลข 3079 นะครับติดกับโครงการบ้านจัดสรรนะครับเดอะนารานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับอำเภอ ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับตรงนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับแปลงนี้ ทักธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0860188856 นะครับ 08601ตอง856 นะครับหรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 นะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ <laughs> นะครับธาราสังหาปราจีนนะครับพามาชมนะครับสภาพแวดล้อมบรรยากาศนะครับที่ดินที่ต้องการที่ขายอีกหนึ่งแปลงนะฮะนี่แหละครับ15 ไร่เต็มเลยนะฮะโฉนดคุดแดงซื้อขายได้นะฮะตรงนี้นะครับโอนได้ทันทีนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการหานะฮะที่ดินนะครับทำโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ทำโรงงานทำตลาดนะครับตรงนี้ธารามองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะวันนี้ก็พามาดูที่ดินใจกลางความเจริญอีกหนึ่งแห่งนะครับ ที่ราคาก็1,500,000 บาท แต่ก็สามารถต่อรองได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเจรจาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ